สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Angel Okano channel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มารีวิวนั่งรถไฟฟ้า มหานครสายสีเหลืองและสายสีน้ำเงินนะครับ จากสถานีหัวหมากไปสถานีพระราม9กันครับ คลิปนี้เป็นคลิปซ่อมนะครับ รอบที่2นะครับ มันจะมีอะไรกันบ้าง ไปมารับชมกันได้เลยครับ คลิปแรกที่ผมรีวิวนะครับ ภาพมันเบลอตรงทางขึ้นชั้นชานชาลาครับ และคลิปซ่อมรอบแรกก็คือ ตรงสายสีน้ำเงิน ผมพลาดการขึ้นรถไฟฟ้ามา2ครั้งครับ ครั้งนี้ผมจะขอไม่ให้พลาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อตั๋วก่อนนะครับ ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากหัวหมากไปลาดพร้าวราคา 45 บาทนะครับ แล้วเอาก็เอาไปแตะเลยครับ แตะเลยนะครับ โอเคครับ เราไปชานชาลา2ลาดพร้าวนะครับ บัตรต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเข้าออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังมาพอดีครับ โอ้เข้าไปกันเลยนะครับ โอเค
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา
พร้อมออกเดินทางครับ ฝนก็ตกด้วยครับ
สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา ศรีกรีฑา สถานีต่อไป แยกลำสาลี Next station แยกลำสาลี
สถานีแยกลำสาลีจะเชื่อมกับรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้มในอนาคตนะครับ
แยกลำสาลี สถานีต่อไป สถานีปลายทางลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station ลาดพร้าว Terminal Station. Interchange with MRT Blue Line. Thank you. ลาดพร้าว
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลงสถานีนี้แล้วนะครับ เป็นปลายทางลาดพร้าวครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
โอเคครับ ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเชื่อมกับ MRT สายสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวรถไฟฟ้าคันนี้ก็จะกลับไปสับรางตรงนู่นครับ แล้วก็จะไปปลายทางสำโรงต่อครับ เอาครับ สอดบัตรคืนเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป MRT สายสีน้ำเงินกันต่อครับ ตอนนี้มาถึง MRT สายสีน้ำเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยครับ โอเคครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ จากลาดพร้าวไปพระราม9ราคา 26 บาทครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอาเหรียญไปแตะเลยนะครับ หรือว่าเอาตั๋วไปแตะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงที่ชั้นชานชาลากันครับ และตอนนี้ครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ โอเคครับ พร้อมออกเดินทางครับ
สถานีต่อไป สถานีรัชดาภิเษกประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station รัชดาภิเษก Train doors open on the right. สถานีรัชดาภิเษก รัชดาภิเษกโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ รัชดาภิเษก Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีสุทธิสาร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สุทธิสาร Train doors open on the right. สถานีสุทธิสาร สุทธิสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุทธิสาร Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีห้วยขวาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station ห้วยขวาง Train doors open on the right.
สถานีห้วยขวาง ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ห้วยขวาง Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีศูนย์วัฒนธรรม ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, Thailand Cultural Center. Train doors open on the right. สถานีศูนย์วัฒนธรรม ศูนย์วัฒนธรรม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Thailand Cultural Center Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีพระราม9 ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, พระราม9 Train doors open on the right. สถานีพระราม9 พระราม9 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม9 Station. Please mind the gap between train and platform.
หยอดเหรียญเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อครับ วันนี้ก็รีวิวได้เท่านี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมต้องไปที่อื่นต่อครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ใหม่นะครับ รีวิวตั้งแต่สถานีเพชรบุรีมาถึงท่าพระ และจากนั้นก็ไปหลักสองต่อครับ โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉันนั้นแสนมีความสุขในทุกวัน เพราะการเดินทางมันช่างสะดวก รวดเร็วและทันใจ ชีวิตง่ายได้ เพราะนี่คือ Happy Blue Line.